สวัสดีครับ ผมเด็กชายปัญญากร ปิ่นภาคประชาโยธิน โรงเรียนพระราชบพิตรครับ
ผมเด็กชายภูวณัฎฐ์ โรงเรียนพระราชบพิตรครับ
ผมเด็กชายภาวิน สำราญ โรงเรียนพระราชบพิตรครับ
วันนี้พวกเราทั้งสามคนอยู่กันที่สถานพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เราทั้งสามคนนั้นจะพาเดินชมทั้งสามชั้นครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมอยู่ในกำกับดูแลของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งตั้งอยู่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหน้าอาคารรัฐสภา จัดเป็นพิพิธภัณฑ์พระมหากษัตริย์แห่งเดียวในประเทศไทย
โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 พระราชทานสิ่งของส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นำมาจัดแสดงและเปิดให้ประชาชนเข้าชมในปีพุทธศักราช 2523
ต่อมาเมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2544 สถาบันพระปกเกล้าได้รับโอนอำนาจการดำเนินงานพิพิธภัณฑ์มาอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของสถาบันพระปกเกล้า ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมโยธาธิการ ให้ใช้อาคารอนุรักษ์สามชั้น จัดตั้งพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้น
และได้ดำเนินการปรับปรุงตกแต่งอาคารแล้วเสร็จในปลายเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2545 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2545
ภายในอาคารสามชั้นแห่งนี้ มีนิทรรศการที่จัดแสดงเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน ในส่วนแรก นิทรรศการถาวร เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ และพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี และในส่วนที่สอง เกี่ยวกับนิทรรศการหมุนเวียน เกี่ยวข้องในยุครัชสมัยของพระองค์ โดยมีการเปลี่ยนทุก 6 เดือน
นี้เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่ง ของพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระราชจิรวัตรของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี โดยแบ่งเนื้อหาการจัดแสดงออกเป็นพระราชประวัติขณะทรงพระเยาว์ อภิเษกสมรส การเสด็จพระราชดำเนินประพาสทั้งในและต่างประเทศ การแสดงพระราชดำเนินประทับ ณ ประเทศอังกฤษ และพระราชกรณียกิจในช่วง 35 ปีสุดท้าย แห่งพระชนม์ชีพ โดยจัดแสดง สิ่งของเครื่องใช้ส่วนพระองค์ วัตถุสิ่งของที่มีความเกี่ยวเนื่องนำเสนอผ่านแบบจำลองและสื่อผสม รวมถึงมีห้องนิทรรศการหมุนเวียนที่เกี่ยวข้องในยุครัชสมัยของพระองค์ โดยมีการเปลี่ยนทุก 6 เดือน เกริ่นนำ นิทรรศการสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 จัดแสดงเรื่องราวพระราชประวัติ พระราชจิรวัตร และพระราชกรณียกิจ โดยนำเนื้อหาตั้งแต่ทรงเสด็จพระราชสมภพ อภิเษกสมรส เสด็จประพาสทั้งในและต่างประเทศ เสด็จแปรพักตร์สถานประทับ ณ ประเทศอังกฤษ และพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่ทรงอุทิศพระวรกายมาโดยตลอดพระชนม์ชีพ ควบคู่ไปกับวัตถุจัดแสดงส่วนพระองค์ และสิ่งของที่มีความเกี่ยวเนื่อง คู่บารมี เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2468 นั้น นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง พระอิสริยยศของหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีอย่างแท้จริง เนื่องด้วยสมเด็จ พระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปก ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระบรมเชษฐาธิราช เป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีทรงได้พระมหากรุณาธิคุณ สถาปนาพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระอัครมเหสี เฉลิมพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี 6. เจ้าหญิงแห่งวังสุโขทัย สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี สวัสดิวัตน์ เป็นพระธิดาองค์เดียวของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒนวิศิษฏ์ พระอนุชาในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ กับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภาพรรณี พระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2447
ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ มีนิทรรศการชั้นที่สอง เป็นห้องจัดแสดงเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ขณะทรงพระเยาว์ เสด็จเข้าศึกษาที่ทวีปยุโรป ทรงพระผนวช ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้ารำไพพรรณี สวัสดิฉัตร เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ทรงสละราชสมบัติจนกระทั่งเสด็จสวรรคต และถวายพระเพลิงศพ ณ ประเทศอังกฤษ จนกระทั่งเชิญพระบรมอัฐิกลับมายังประเทศไทย นอกจากนี้ยังจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพระจริยวัตรและพระราชนิยมส่วนตัวของพระองค์ในด้านต่างๆ เช่น ดนตรี กีฬา และภาพยนตร์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2436 ดำรงพระอัสริยยศ สมเด็จพระลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ทรงศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนนายร้อยชั้นประถม มีพระยศนักเรียนนายร้อยพิเศษ เมื่อทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมสุโขทัยธรรมราชาแล้ว ได้เสด็จทรงศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาที่วิทยาลัยอีตัน ประเทศอังกฤษ ต่อมาทรงศึกษาวิชาทหารปืนใหญ่ม้าที่โรงเรียนนายร้อยเมืองวูลวิช ได้รับพระราชทานพระยศเป็นนายร้อยตรีกิตติมศักดิ์แห่งกองทัพบกอังกฤษ แล้วจึงเสด็จกลับมารับราชการในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ 6 ในตำแหน่งนายพันโทราชองครักษ์ ผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยทหารบกชั้นประถม นายพันเอกปัตกรรมเสนาธิการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลทหารบกที่ 2 ตามลำดับ หลังจากทรงผนวชตามขัตติยราชประเพณีแล้ว ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้ารำไพพรรณี สวัสดิฉัตร การสืบราชสันติวงศ์ ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2477 มีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์ ไม่ต้องพระราชประสงค์ที่จะบ่งนามผู้หนึ่งผู้ใด ให้เป็นผู้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ สภาผู้แทนราษฎรมีมติให้กราบทูลเชิญ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล ขณะทรงเจริญพระชนมายุ 9 พรรษา เป็นพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ ด้วยทรงเป็นพระบรมวงศ์พระองค์ที่หนึ่งในลำดับพระราชสันตติวงศ์แห่งกฎมณเฑียรบาลว่า การสืบราชสันตติวงศ์ พุทธศักราช 2467 ศาลาเฉลิมกรุง ห้องฉายภาพยนตร์จำลองบรรยากาศจากโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้จัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสสมโภชพระนครครบรอบ 150 ปี พ.ศ. 2475 และพระราชทานชื่อโรงภาพยนตร์ จัดฉายภาพยนตร์ทรงถ่าย ภาพยนตร์เก่าร่วมสมัย ภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และหาชมได้ยาก โดยจัดฉายในรอบเวลา 10:60 น. และ 14:30 น.
ตอนนี้เรามาถึงชั้นที่ 3 ชั้นสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์ ชั้นนี้เป็นห้องจัดแสดงเครื่องใช้ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เช่น ฉลองพระองค์ พระมาลา ฉลองพระบาท รวมทั้งพระราชกรณียกิจต่างๆ เช่น การจัดพระไตรปิฎกฉบับอักษรไทยที่สมบูรณ์ การพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตที่จบการศึกษาเป็นครั้งแรกของประเทศไทย พระราชดำริที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญในพิธีฉลองพระนคร 150 ปี การเปิดสะพานพระยอดฟ้า และปฐมบรมราชานุสรณ์พระราชยันตกร พระราชทานรัฐธรรมนูญวันที่ 10 ธันวา 2475 วันที่ 10 ธันวา พ.ศ. 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จออก ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ประทับเหนือพระที่นั่งพุดตานกาญจนสิงหาสน์ บนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพ ประดลมหาราชเศวตฉัตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรก แห่งราชอาณาจักรสยามแก่ปวงชนชาวไทย เปลี่ยนแปลงการปกครองวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 เช้าตรู่วันที่ 24 มิถุนา พ.ศ. 2475 คณะราษฎรได้ทำการยึดอำนาจด้วยวัตถุประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงการปกจากระบบการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระราชดำริ เสด็จพระราชดำเนินกลับเข้ากรุงเทพมหานคร พระราชทานความร่วมมือแก่คณะราษฎรเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้เข้าสู่ความสงบเรียบร้อย และหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจนำไปสู่การสูญเสียในบ้านเมือง วันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2475 คณะราษฎรได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายร่างพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม พุทธศักราช 2475 พร้อมด้วยการร่างพระราชกำหนดนิรโทษกรรมในคราวเปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดินเพื่อลงปรมาภิไธย โดยทรงเติมคำว่าชั่วคราวลงไป รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยจึงมีชื่อว่าอย่างเป็นทางการว่า พระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช 2475
พระราชกรณียกิจ ในช่วงระยะเวลา 9 ปีแห่งการปกครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกรณียกิจสำคัญด้านต่างๆ อาทิ การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ การจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับอักษรไทยที่สมบูรณ์ การประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาสำหรับเด็ก การพระราชทานปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาเป็นครั้งแรก พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา การเสด็จประพาสในประเทศและต่างประเทศ การทบทวนและจัดทำสนธิสัญญาไมตรี การสร้างระบบ
การ
ราชการ
ให้เป็น
ให้เป็นคุณธรรม
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ ทั้ง 3 ชั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับหลายๆคนได้นะครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ